ไม่ใช่เดอะไบ ไอเดอะไบใจเกเรนี่หว่า ปิ้วไม่โด Fake โอ้ my god ไม่โดนไม่โด อ่ะจังหวะนี้แหละชวบมันเป็นไล่คนที่ปั่นไฟเอาแล้วพี่น้องแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้ออ่ะจังหวะนี้แหละชวบผมดึงเลย แล้วกลับมาไหมกลับมากลับมาเจอผมแค่นั้น เฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ้ยอันนี้เป็นกระส่องไฟเกินส่องไฟ ส่องไฟเกียนผีกีเพียนเกียนผีเฮ้ยโอ้โหนี่มันก็รู้เยอะอีกแล้วอันนี้มันก็รู้เยอะอีกแล้วโอ้แย่ละ
เมื่อห้าปีที่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มันหลอกผม มันหลอกผมทุกคนมันหลอกอันนี้มันผีหลอกหอกหลีผีหลอก หอกหนีผีหลอกผมก็หลอกผีคืนแค่นั้นแหละ ชวีบ โอ้เลยโอ้เลย come on bro โดดจริงผมไม่ fake ผมโดดจริงไหมโดดไม่โดดโดดไม่โดดโดดไม่โดดโดดบอบอโดดโดดบอบอโดดอัคคีสาแสงฟิวเรียบร้อย จังหวะนี้แหละ อ่ะจังหวะนี้แหละชวีบ fake ไม่ fake ไม่ fake ไม่ fake พังทำไมพังไปเพื่ออะไร ผมดักผมดักตบหน้า killer เลยครับ เดี๋ยวผมดักตบหน้า killer นะทุกคน นี่ไงนี่ไงอัคคีสาแสง อัคคีสาแสงโอ้
สวัสดีค่ะ
my god อัคคีสาแสงไม่ได้วะ มันตามมานี่มัน นี่ไงพับพับรอเลยเฮ้ยเดินติดเดินติด โอ้แย่ละ เนียนวิชาหายตู้ หายตู้หายไปแล้ว หายไปแล้วโอ้ไม่โอ้มันยังเห็นอยู่ มันยังเห็นอยู่นี่ไงยังเห็นอยู่อย่างนั้นเลย อัคคีสาแสงโอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้ผมเลิกตามไปแล้วถ้าเป็นผมเลิกตามไปแล้วอย่างเงี้ย อย่างนี้คือผมเลิกตามไปแล้ว
หวัดดีวชิ
หวาดดีมากครับ เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไล่ใครไล่ผมไหม ไม่น่าจะเอาผมนะครับเพราะว่าน่าจะเข็ดแล้วแหละ น่าจะเข็ดแล้วแล้วเฮ้ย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 มันเข็ดยังไงทำไมมันกลับมาไล่ผมวะ เข็ดแบบไหนพี่น้องเนี่ยจะสองรอบหนึ่ง เออเอาโดนเอ้ยเอาปิงเหรออะไรวะ มันตีไปเหมือนจะไม่โดนเดี๋ยวก็โดนวะ เป้งโอ้ my god โอ้เอ้ยมันเอาสุดเลย ไม่โด ไม่โด นี่ไงนี่ไง อาคีสาแสงไม่ไม่บอด ไม่บอดอย่างนี้
บลูทูธ
ไม่บอดอย่างนี้ ไม่บอดอย่างนี้ผมแตก ผมแตกเลยนะผีอย่างนี้แบบอย่างนี้ผมแตกเลยนะผี ผีจะไล่ผมอย่างนี้ไม่ได้นะผมแตกเลยนะผีนะ ผมโดดจริงนะครับผมโดดจริงผมไม่หลอกนะผมไม่หลอกผมโดดจริงแล้วก็หลอกไปลานทราย
ดิจิตอล
แล้วก็หลอกไปลานทรายแบบนี้ พับไม้เซฟ เป๊ะเพพู ถ้าตามผมมาบอกเลยว่าผมโดดตึงๆแค่นั้นแหละ นี่ไง <coughs> อะไรอะไร อะไรกูทำอะไรเนี่ย ไม่โดไม่โอ้ย <laughs> โอ้ยแย่ละ เราเข้าตู้ทันไหมเนี่ยไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อย่าไปหาเข้าตู้เลย <coughs> เข้าหน้าดีกว่าโอเค
โทเทมมีไว้ทำไมครับ
โทเทมมีไว้แกะครับ มันไม่กลับมาหรอกอันนี้มันไม่กลับมามันไม่กลับมาหรอกมันไม่กลับมาหรอกครับเชื่อผมไม่กลับมา มันไม่กลับมาหรอกครับปิ้วไม่ โดยไล่ผมเหรอเอาอีกแล้วมันไม่เข็ดไม่ลาบอีกแล้วคนเนี้ยไล่ผมอีกแล้วเอาไปไหนวะ เอาเฮ้ยเอายังไล่อยู่ อะไร อะไร killer นี่หลอนนี่ผมมานี่นอนนอนมาอิ่มนี่พี่น้องนี่แซ่บด้วยพี่น้อง อะเปเป้เปเป้โอ้ไปแล้วพี่น้อง เฮ้ยเอ้าให้ดึงมาให้พามานี่เนี่ย โอ้ยแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ โอ้แย่ละ killer ก็ตามใครแค่นั้นแหละ คุณเลือกเลยใครอยู่ใครจะไปเลือกเลยครับ เฮ้ยเปิดตู้โอ้ยจิ้มหลังมีไหมไม่มีจิ้มหลังแล้วก็ไปก่อนหนึ่งเฟส ตุยเลยคนเนี้ยผมไม่บอกด้วยครับ เขาใช้ยาเป็นอาวุธนะครับเพื่อนที่น่ารัก ผมแกะเลยตรงนี้ แกะเสร็จแล้วก็เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ปรับภาพยังไงหรอครับ
ค่อยมาแกะค่อยมาแกะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเราไปดึงเพื่อนก่อนแล้วกันครับเพื่อนเหมือนจะล้มนะคนนั้นนะ ปรับภาพสี่สิบห้า frame rate ครับสี่สิบห้า frame rate แล้วก็คุณภาพอยู่ที่ปานกลางหรือว่าดีแค่นั้นพอแล้ว ถ้าปรับเยอะเกินไปเดี๋ยวจะ หมอลำนะครับ เฮ้ยคิงเปิดประตูเลยผมจุกเอง เปิดประตูเลยครับผมจุกเองเปิดประตู อ่าคิงไม่เปิดประตูไม่เหมือนที่คุยกันเลย ไม่เหมือนที่คุยกันเลยครับแบบเนี้ยแบบนี้คือเป๊ะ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 เลยนะฮะ
พี่ไม่ปรับ หกสิบหรอครับ
ไม่ครับไม่ได้ปรับหกสิบครับ
สี่สิบห้าลื่นอยู่ใช่ไหม
สี่สิบห้าลื่นครับลื่นลื่นหัวแต่โอ้ โอ้ my god หลุมไม่ได้เซตหลุมมาวะไม่ได้เซตหลุมบ้านเล็กบ้านใหญ่มา แล้วผมจะออกยังไงเนี่ย <coughs> เขาออกได้ไหมเนี่ย แล้วผมขอออกได้ไหมครับ เห็นเหรอ หลุมเกิดบ้านใหญ่ไหม หลุมไม่เกิด
ไม่เซ็ตก็เสกเอาครับ
โอเค พูดเมียพูดมาก็มีเหตุผลครับ
บาร์บีคิว
เอ้าเน็ตดึงเอ้าอะไรวะ เอ้าเน็ตดึงอะไรโอ้ โอ้ย เน็ตดึงอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ย อะไรเนี่ยเสียจังหวะมาเลยเน็ตมันก็ดึงเกิน ผมเล่นยังไงเนี่ยเน็ตดึงเงี้ย ถ้าไม้ตาย เฟก อะไรอะไร อะไรเออโดนท่าไม่ตายผมเข้าไปบอกเลยว่าใครจะไปใครใครจะไปไหว ใครจะไหวกับท่าไม่ตายผม ใครจะไปกับท่าไม่ตายผม ใครจะไปกับผมแค่นั้นแหละ ผมบอกเลยใครจะไปกับผม ฝันดีครับน้องๆที่น่ารักเออ เออเออและลงหลุมแบบบวกสองตึงๆอ่ะร้อย เออ มันมันก็แค่นั้นไหมคนเรามันก็แค่นั้น เกิดแก่เจ็บแล้วก็ล้มเป็นเรื่องธรรมดา